สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกับเราในวันนี้ครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางวันเราตื่นมาก็รู้สึก เอ่อ สมองเบลอๆ หมดแรงตั้งแต่ยังไม่ทันจะเริ่มทำงาน ทั้งๆที่เมื่อคืนก็นอนเต็มอิ่มแล้วนะ วันนี้เราจะมาสำรวจพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ทำเป็นอย่างแรกของวันเลย โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามันอาจจะเป็นตัวการเงียบที่กำลังทำร้ายสมองของเราอยู่ทุกเช้าครับ
ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย พฤติกรรมนี้มันเหมือนกับ เรียกว่าจงใจตั้งค่าให้สมองของเราทำงานได้แย่ลงตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อทั้งสมาธิ ความจำไปจนถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราแบบอืม ครบวงจรเลยทีเดียว
น่าสนใจมากครับ งั้นภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการแกะรอยให้ถึงที่สุดว่า พฤติกรรมที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงอันตรายได้ขนาดนั้น และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะมีวิธีแก้ไขง่าย ๆ ที่ทำได้จริง เพื่อทวงคืนพลังสมองของเรากลับมาได้อย่างไรบ้าง เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า เอาละครับ ไม่ต้องเดากันนาน พฤติกรรมตัวร้ายที่ว่านั่นก็คือ การที่เราลืมตาตื่นปุ๊บ แล้วคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเช็คทันที ผมเชื่อว่าหลายคนฟังแล้ว อาจจะคิดในใจว่า โห ก็ทำอยู่ทุกเช้าไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ใช่ค่ะ คิดแบบนั้นกันเยอะเลย
แต่ในข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขาบอกว่า นี่คือการโจมตีสมองถึง สาม ระบบสำคัญพร้อมกันเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการโจมตีแบบเรียกว่าไตรภาคีเลยก็ได้ ระบบแรกที่โดนกระทบเต็มๆคือสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ค่ะ
อ๋อ ส่วนที่เป็นเหมือน ซี อี โอ ของสมองใช่ไหมครับ ที่คอยวางแผนจัดลำดับความสำคัญ แล้วก็ควบคุมสมาธิของเรา
ก็คือเราจะมีอาการคล้ายๆ สมาธิสั้นแบบเรื้อรัง โฟกัสอะไรได้ไม่นาน
อืมอืม
ระบบที่ สอง ที่เสียหายคือฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นเหมือนห้องสมุดของสมอง
ที่เก็บความทรงจำ
ใช่ค่ะ คอยจัดเก็บและดึงความทรงจำออกมาใช้ การทำแบบนี้จะทำให้การทำงานของมันแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด และสุดท้ายคือระบบที่ สาม ระบบสารเคมีในสมอง โดยเฉพาะโดพามีน จะเกิดภาวะแกว่งอย่างรุนแรง เหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แค่การไถฟีดไม่กี่นาทีตอนตื่นนอนเนี่ยนะ จะทำร้ายสมองได้ถึง สาม ระบบพร้อมกันเลยเหรอครับ ฟังดูไม่น่าเชื่อเลยอะในข้อมูลมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ว่ายังไงบ้างครับ
มีคำอธิบายที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ประเด็นแรกที่น่าสนใจที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่า dopamine shot
Dopamine shot
ค่ะ คือต้องเข้าใจธรรมชาติของสมองเราก่อนว่า ตอนที่เราเพิ่งตื่น สมองจะยังอยู่ในสภาวะคลื่นสมองช้าที่เรียกว่าเตตาอัลฟาซึ่งเป็นโหมดพักผ่อน และกำลังเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่อย่างค่อยเป็นค่อยไป
เหมือนเป็นช่วงเวลาที่สมองกำลัง warm up เครื่องยนต์อย่างช้าๆ จิบกาแฟยามเช้าอยู่สินะครับ
ภาพนั้นเลยค่ะ แต่การที่เราเปิดมือถือทันที มันเหมือนกับการตะโกนใส่หน้าสมองที่กำลังงัวเงียอยู่ว่า ตื่นเดี๋ยวนี้ ดูนี่สิ มีเรื่องด่วน
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร อีเมลงาน หรือโพสต์ของเพื่อน มันคือการยัดข้อมูลเข้าไปแบบฉับพลัน ผลก็คือสมองจะหลั่งสารโดพามีนพุ่งสูงปรี๊ดผิดธรรมชาติ เหมือนกับการใช้พลังงานเทียม เพื่อกระตุ้นตัวเองให้ตื่นตัวทันทีเลย
อ่าแต่การได้พลังงานมาเร็วๆ ก็น่าจะดีไม่ใช่เหรอครับ เหมือนได้บูสต์ตั้งแต่เช้า
นั่นคือกับดักเลยค่ะ เพราะโดพามีนที่พุ่งขึ้นไปสูงแบบผิดธรรมชาตินั้น อยู่ได้ไม่นาน พอสายๆประมาณเก้าโมงสิบโมงเช้ากราฟมันจะดิ่งลงเหวเลยค่ะ
อ้าว
ผลที่ตามมาคืออาการสมองเบลอ อารมณ์แปรปรวนง่าย แล้วก็รู้สึกหมดแรง เหมือนเราใช้โควต้าพลังงานของทั้งวันไปหมดแล้วภายในไม่กี่นาทีแรก พอถึงเวลาที่ต้องใช้สมองทำงานจริง ๆ พลังงานก็หมดเกลี้ยงแล้ว
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ มันเหมือนกับการยืมพลังงานจากอนาคตมาใช้ แต่ข้อมูลบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องสารเคมีอย่างเดียวนี่ครับ มันยังไปขัดขวางกระบวนการรีเซ็ตของสมองด้วย อันนี้มันคืออะไรครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นที่ สอง ก็คือ สมองไม่ได้รีเซ็ตตัวเองอย่างสมบูรณ์ ในข้อมูลระบุว่าช่วงเวลา สามสิบถึงหกสิบ นาทีแรกหลังตื่นนอน คือนาทีทองที่สมองกำลังทำความสะอาดตัวเองอยู่ค่ะ มันกำลังจัดระเบียบข้อมูล เคลียร์ไฟล์ขยะและความทรงจำที่ค้างจากเมื่อคืน เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับข้อมูลใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในวันนี้
แสดงว่ามันเป็นกระบวนการทำความสะอาดภายในของสมองทุกๆ เช้า คล้ายๆ กับการ defrag hard disk ในคอมพิวเตอร์เลย
ถูกต้องค่ะ แต่การที่เราโยนข้อมูลใหม่ๆ จากมือถือเข้าไปในช่วงเวลานี้ ก็เหมือนกับการที่เราเปิดประตูบ้าน แล้วโยนขยะกองใหม่เข้าไป ในขณะที่แม่บ้านกำลังพยายามกวาดบ้านอยู่
อืมอืม
ผลก็คือสมองเคลียร์ข้อมูลเก่าได้ไม่เต็มที่ การสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆ ที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ทำได้แย่ลง และที่สำคัญคือ ความคิดสร้างสรรค์ของวันนั้น จะลดฮวบลงอย่างน่าใจหาย เพราะสมองไม่ได้เริ่มต้นจากสภาวะที่ปลอดโปร่ง แต่เริ่มต้นจากสภาวะที่รกและยุ่งเหยิงไปแล้ว
แค่ฟังสองข้อแรกก็รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายที่บอกว่าน่ากลัวไม่แพ้กัน ความเครียดที่จู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว
ใช่ค่ะ การที่เราตื่นมาแล้วเห็นข่าวร้าย อีเมลงานด่วน หรือแม้แต่โพสต์ของเพื่อนที่ไปเที่ยวแล้วทำให้เรารู้สึกเปรียบเทียบชีวิตตัวเองโดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้จะไปกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดออกมาทันทีค่ะ
แล้วการที่คอร์ติซอลหลั่งในตอนเช้ามันอันตรายกว่าช่วงเวลาอื่นยังไงครับ
อันตรายที่สุดเลยค่ะ เพราะร่างกายและสมองของเรายังไม่พร้อมรับมือกับความเครียดในตอนนั้น หนึ่งในบทความเปรียบเทียบภาพได้ชัดมากว่า มันเหมือนกับการเปิดเสียงลำโพงดังสุดในวินาทีแรกที่สตาร์ทรถ
โอ้โห
ค่ะ มันเป็นการช็อกระบบประสาทของเรา ทำให้เรารู้สึกกระวนกระวาย ไม่สงบ แล้วก็เข้าสู่โหมดสู้หรือหนีตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลุกออกจากเตียงนอนเลยด้วยซ้ำ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ ในข้อมูลมีกรณีศึกษาที่ทำให้เห็นภาพเรื่องนี้ชัดมาก เป็นเรื่องของพนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง ชื่อคุณนิก เขาเป็นคนขยันมากนะครับ แต่ช่วงหลังๆ เขารู้สึกว่าตัวเองเบลอๆหงุดหงิดง่าย ทำงานพลาดบ่อย จนเขาคิดว่าตัวเองคงแค่พักผ่อนไม่พอ หรืออาจจะเริ่ม burnout
ซึ่งเป็นความคิดที่คนส่วนใหญ่ก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกันเมื่อเจอกับอาการแบบนี้ แต่พอเจาะลึกลงไปที่กิจวัตรตอนเช้าของเขาเท่านั้นล่ะค่ะ ทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นมาทันที
ใช่เลยครับ เขาเล่าว่าทุกเช้าทันทีที่นาฬิกาปลุกดัง เขาจะเอื้อมมือไปหยิบมือถือมาปิด แล้วก็เริ่มไถดูทันที สิ่งแรกที่เช็คคือไลน์กลุ่มที่ทำงาน ก็จะเจอข้อความจากหัวหน้าที่ตามงานด่วนทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
แค่นี้คอร์ติซอลก็เริ่มทำงานแล้วค่ะ สมองเข้าสู่โหมดเครียดทันที
จากนั้นเขาก็จะเปิด Facebook ก็เจอเพื่อนสนิทเพิ่งโพสต์รูปไปเที่ยวญี่ปุ่น ดูมีความสุขมาก เขาก็เกิดความรู้สึกเปรียบเทียบเล็กๆ ในใจ แล้วพอเลื่อนไปดูฟีดข่าว ก็เจอแต่ข่าวอุบัติเหตุ ข่าวเศรษฐกิจแย่ๆเต็มไปหมด
นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของกลไกที่เราคุยกันไปทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าวิเคราะห์พฤติกรรมของคุณนิก จะเห็นว่ายังไม่ทันที่เท้าจะแตะพื้น สมองก็โดนโจมตีด้วยโดพามีนที่พุ่งสูงจากการเห็นโพสต์น่าตื่นเต้นของเพื่อน ตามมาด้วยคอร์ติซอลที่หลั่งออกมาจากความเครียดเรื่องงานและข่าวร้ายทำให้ระบบการตัดสินใจและระบบโฟกัสของเขาพังทลายตั้งแต่เริ่มวันโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนของเขาครับ เขาทำยังไงถึงหลุดจากวงจรนี้ได้
ง่ายจนไม่น่าเชื่อเลยค่ะ วันหนึ่งเขาได้อ่านบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้พอดี เขาเลยตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำดู แค่อย่างเดียวเลยคือ จะไม่แตะมือถือเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงหลังตื่นนอน เขาแค่ย้ายที่ชาร์จโทรศัพท์ไปไว้อีกมุมหนึ่งของห้อง เพื่อที่เขาจะต้องลุกจากเตียงก่อนถึงจะหยิบมันได้
แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แค่นี้มันช่วยได้จริง ๆ เหรอ
ผลลัพธ์ที่ได้น่าทึ่งมากค่ะ เขาเล่าว่าแค่ สาม วันแรกเขาก็รู้สึกว่าสมองโล่งขึ้นอย่างชัดเจน พอครบสัปดาห์เขาสามารถทำงานที่เคยใช้เวลาทำสามชั่วโมง เสร็จได้ในเวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมง
โห
อารมณ์นิ่งขึ้น ไม่หงุดหงิดกับเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ และที่สำคัญคือความจำดีขึ้นจนเขาสังเกตได้เอง บทสรุปของคุณนิกก็คือ เขาเพิ่งตระหนักว่าศัตรูที่แท้จริงของประสิทธิภาพการทำงานของเขา ไม่ใช่งานที่หนัก แต่คือมือถือ สามสิบ วินาทีแรกในตอนตื่นนอน
เป็นเรื่องที่สะท้อนภาพได้ชัดเจนมากจริง ๆ ครับ แล้วแบบนี้แสดงว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องมือถืออย่างเดียวใช่ไหมครับ ในข้อมูลที่เราดูกันมา ยังมีพฤติกรรมตอนเช้าอื่น ๆ ที่ส่งผลเสียคล้าย ๆ กันอีก
ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วการเล่นมือถือเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง ยังมีอีก สี่ พฤติกรรมที่ส่งผลเสียต่อสมองในตอนเช้าที่เราอาจไม่รู้ตัว อย่างแรกเลยที่หลายคนมองข้ามคือ การไม่ดื่มน้ำเปล่าหลังตื่นนอนค่ะ
โห แค่เรื่องดื่มน้ำเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลกระทบอะไรได้ขนาดนั้นเลยแหละครับ
ได้มากเลยค่ะ เพราะตลอดคืนที่ผ่านมา หกถึงแปด ชั่วโมง ร่างกายเราไม่ได้ดื่มน้ำเลย ทำให้เราอยู่ในภาวะขาดน้ำเล็กน้อยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว สมองของเราที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญมาก ก็จะทำงานช้าลง การสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาทติดขัด มีข้อมูลชิ้นหนึ่งระบุว่า ไอ คิว และความจำระยะสั้นอาจลดลงชั่วคราวได้ถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันทีเลยนะคะ แค่เพราะสมองขาดน้ำ
ไม่น่าเชื่อเลย แล้วพฤติกรรมที่สองล่ะครับ
คือการงดอาหารเช้าเป็นประจำ โดยเฉพาะคนที่คิดว่าดื่มกาแฟแก้วเดียวก็พอแล้ว อันนี้อันตรายมากค่ะ เพราะสมองต้องการกลูโคสเป็นแหล่งพลังงานหลัก พอเราไม่กินอาหารเช้า ระดับน้ำตาลในเลือดจะต่ำทำให้สมองขาดพลังงาน ผลที่ตามมาก็คือ คิดช้า หงุดหงิดง่าย ความจำสั้นลง
แต่บางคนอาจจะเถียงว่าการดื่มกาแฟมันช่วยให้รู้สึกตื่นตัวนี่ครับ
นั่นเป็นความรู้สึกตื่นตัวที่มาจากคาเฟอีนค่ะ แต่มันไม่ได้ให้พลังงานที่แท้จริงกับสมอง เหมือนเราเหยียบคันเร่งรถที่น้ำมันใกล้จะหมด มันอาจจะพุ่งไปได้แป๊บเดียว แต่สุดท้ายเครื่องก็จะน็อกอยู่ดีค่ะ
เข้าใจเลยครับ ต่อมาข้อที่ สาม คือการเปิดรับข่าวเครียดๆทันที อันนี้ก็คล้ายกับเรื่องมือถือเลยสินะครับ
หลักการเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ ไม่ว่าจะมาจากทีวี วิทยุ หรือหนังสือพิมพ์ การเริ่มต้นวันด้วยเรื่องราวเชิงลบ เป็นการสั่งให้สมองเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะไปบั่นทอนการทำงานของสมองส่วนหน้าทำให้ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนหายไปเกือบทั้งวันเลย
ครับ
เพราะสมองจะมัวแต่กังวลกับภัยคุกคามที่มองไม่เห็น
และข้อสุดท้ายที่ผมว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลย
คือการกดปุ่ม snooze ปลุกซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ
ฮ่าฮ่าอันนี้ผมก็เป็น
ทุกครั้งที่เรากด snooze แล้วกลับไปหลับต่อ สมองจะเริ่มวงจรการหลับนอนใหม่อีกครั้ง แต่พอเสียงปลุกดังขึ้นอีกใน ห้าถึงสิบ นาทีต่อมา มันก็เหมือนการไปกระชากสมองออกมาจากภวังค์ การทำแบบนี้ซ้ำๆ จะทำให้วงจรการนอนหลับของสมองสับสนอย่างรุนแรง เกิดภาวะที่เรียกว่า sleep inertia หรืออาการสมองเบลอ เมาขี้ตา ซึ่งอาจจะอยู่กับเราไปอีก สามถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากตื่นนอนเลยทีเดียว
ฟังดูน่ากลัวไปหมดเลยนะครับ แต่ข่าวดีก็คือวิธีแก้ไขทั้งหมดนี้มันง่ายกว่าที่เราคิดมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดคือการสร้างเขตปลอดเทคโนโลยีในช่วง สามสิบ นาทีแรกหลังตื่นนอน กฎเหล็กที่ข้อมูลแนะนำก็คือ ห้ามแตะมือถืออย่างน้อย สามสิบ นาทีหลังตื่นสำหรับคนที่ไม่เคยทำเลย อาจจะรู้สึกว่ามันยากไป ก็ให้เริ่มที่ สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนก็ได้ค่ะ ค่อยๆทำไม่ต้องหักดิบทันที
แต่สำหรับบางคนรวมถึงผมด้วยเนี่ย นาฬิกาปลุกมันอยู่ในมือถือ เราก็จำเป็นต้องหยิบมันขึ้นมาเพื่อปิดอยู่ดี แบบนี้จะทำยังไงดีครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่คืออุปสรรคที่คนส่วนใหญ่เจอ วิธีแก้ที่แนะนำมี สอง อย่างค่ะ หนึ่ง คือลงทุนกับนาฬิกาปลุกธรรมดาธรรมดาสักเรือน ที่ไม่ใช่โทรศัพท์ไปเลย หรือ สอง คือ ถ้ายืนยันจะใช้มือถือปลุก ก็ให้ย้ายที่ชาร์จไปไว้ไกลๆตัว อาจจะอีกฝั่งของห้องนอน
อ๋อ
เพื่อบังคับให้เราต้องลุกขึ้นเดินไปปิดมัน พอเราได้ขยับร่างกายแล้ว ความอยากที่จะนอนไถมือถือต่อบนเตียงจะลดลงไปเยอะมากค่ะ
และในช่วงเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีที่เราเว้นว่างจากการจับมือถืออะ เราควรจะทำอะไรแทนดีครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ข้อมูลแนะนำกิจวัตรใหม่ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากค่ะ มีแค่ สาม อย่างคือ หนึ่ง. ดื่มน้ำเปล่า หนึ่ง แก้วทันทีเพื่อเติมน้ำให้สมอง สอง. เดินไปเปิดหน้าต่างรับแสงแดดธรรมชาติสัก หนึ่งถึงสอง นาที แสงแดดจะช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพของร่างกาย
อืมอืม
และ สาม. ขยับร่างกายเบาๆ อาจจะเป็นการบิดขี้เกียจยืดเส้นยืดสายง่ายๆ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมอง
มีเทคนิคอะไรที่ช่วยให้เราทำเรื่องพวกนี้ให้ติดเป็นนิสัยได้ง่ายขึ้นไหมครับ
มีค่ะ คือการสร้างกฎง่ายๆ ให้ตัวเองโดยผูกพฤติกรรมใหม่เข้ากับพฤติกรรมเดิมที่เราทำอยู่แล้ว เช่น ตั้งกฎว่า ฉันจะหยิบมือถือได้ก็ต่อเมื่อดื่มน้ำและแปรงฟันเสร็จแล้วเท่านั้น การทำแบบนี้จะช่วยให้เราสร้างนิสัยใหม่ได้ง่ายและยั่งยืนขึ้นมากค่ะ
ฟังดูแล้วมันง่ายจนไม่น่าเชื่อว่าจะได้ผลนะครับ แค่ปรับเปลี่ยนอะไรเล็ก ๆ น้อยๆแบบนี้เนี่ย
แต่ข้อมูลยืนยันนะคะว่าแค่ปรับพฤติกรรมเล็กน้อยเหล่านี้ จะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของสมองภายใน สามถึงเจ็ด วันเท่านั้นค่ะ ความรู้สึกปลอดโปร่ง สมาธิที่ดีขึ้น และอารมณ์ที่นิ่งขึ้น จะเป็นสิ่งที่สังเกตได้ค่อนข้างเร็วและชัดเจนมาก
โดยสรุปแล้ว หัวใจสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกในวันนี้ก็คือ ช่วงเวลา สามสิบถึงหกสิบ นาทีแรกของวัน คือช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ในการตั้งค่าสมองของเรา ให้พร้อมสำหรับวันใหม่ การปกป้องช่วงเวลานี้จากการรบกวนของโลกดิจิทัล และพฤติกรรมทำร้ายสมองอื่น ๆ อาจการลงทุนเพื่อประสิทธิภาพและสุขภาพจิตที่ดีที่สุด อย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้น ในยุคที่ข้อมูลท่วมท้นแบบนี้ การเลือกอย่างตั้งใจว่าเราจะรับข้อมูลเมื่อไหร่และอย่างไร อาจจะสำคัญกว่าการเลือกว่าเราจะรับข้อมูลอะไรด้วยซ้ำไป การต่อสู้เพื่อสมาธิของเราในยุคนี้มันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วินาทีแรกที่เราลืมตาตื่นจริง ๆ ค่ะ
วันนี้เราได้คุยกันถึงสิ่งที่ไม่ควรทำในตอนเช้าไปเยอะมาก เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดต่อยอดกันดู ถ้าเราได้เวลา สามสิบ นาทีแรกของวันกลับคืนมา โดยไม่มีมือถือหรือสิ่งรบกวนใด ๆ มาเกี่ยวข้อง อะไรคือกิจกรรมเพียงหนึ่งอย่าง ที่จะช่วยสร้างพลังบวก และกำหนดทิศทางที่ดีให้กับวันทั้งวันของเราได้ดีที่สุด สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเจาะลึกไปกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ